ณ โลกแห่งอนาคตปี 3100 ดินแดนแห่งสรวงสวรรค์ของพวกเราเหล่ามนุษย์โลก ด้วยวิทยาศาสตร์ที่ก้าวไกล และวิทยาการที่ล้ำสมัย คนเราสามารถสร้างสิ่งที่อยู่อาศัยได้ในพริบตาเดียว จากกระป๋องอัดซีเมนต์สุดล้ำของพวกเรา สมาร์ทแมน วิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ ผู้ตระหนักถึงปัญหาจากกระบวนการสร้างกระป๋องซีเมนต์ เพราะการได้มาซึ่งกระป๋องแสนวิเศษนั้น ต้องทำลายภูเขาหินปูนในป่าแห่งชีวิตที่เป็นเหมือนลมหายใจของพวกเรา และถ้าภูเขาเหล่านั้นถูกทำลาย และนำมาสร้างสิ่งที่อยู่อาศัยจนหมด มนุษย์คงไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกต่อไปได้อีก และสมาร์ทแมนก็พบว่าเรามีเวลาเหลืออยู่บนโลกใบนี้เพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น เขาใช้เวลาทั้งหมดเพื่อวิจัยและคิดค้นวัสดุที่สามารถทดแทนซีเมนต์ได้ และเขาก็ค้นพบวัสดุปอซโซลานที่สามารถใช้ทดแทนซีเมนต์ เขาทดลองมาหลายครั้งต่อหลายครั้ง และในที่สุด สิ่งที่เขาพยายามมานับสิบสิบปีก็สำเร็จ ผลงานชิ้นเอกของวิศวกรสุดเพี้ยนได้ถือกำเนิดขึ้น แต่ความสำเร็จกลับกลายเป็นความล้มเหลว ผลงานที่แสนภาคภูมิใจของเขา กลับไม่เป็นที่ยอมรับ สิ่งที่เขาพยายามมานับสิบสิบปี กลับไม่มีใครสนใจ เพราะมนุษย์เคยชินกับการใช้กระป๋องซีเมนต์แบบเดิมๆ โลกในอีก10 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เขาจะสามารถทำให้ผู้คนหันมาใช้วัสดุปอซโซลานได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป